ช้าก่อนน้องๆก่นอ,อนที่จะไปดูคลิปพี่มีร้านขายรหัสเกม Rv มาแนะนำ Admin ต้น TP 7เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง1 7 0 0 0 0คนมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม Rv อย่างปลอดภัยไม่โกง100%ใครที่กำลังมองหา ID คุ้มๆพร้อมเล่นรูมครบแรงค่อนสก,กินแรสวยๆต้องเพจนี้เลยราคา ID เริ่มต้นเพียง30บาทเท่านั้นแนะนำเพจนี้เลยจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกันแล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง Rv ถูกๆแนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไวราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอนใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะล,ลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับเอาเลยครับก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับที่มีชื่อว่า l i l n a Wave Oscillator นะฮะบริษัทว่ากิจกรรมนี้เนี่ยทำยังไงอะไรกันบ้างน,นะครับโดยวันนี้ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าผมนะครับไม่ได้สุ่มให้ดูนะครับแต่ว่าะจะมาบอกเฉยๆว่ากิจกรรมนี้นะครับทำยังไงนะครับส่วนต้องใช้ทั้งหมดกี่คูปองเนี่ยเดี๋ยวสมมติลงคลิปนี้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข้อมูลนะครับจากที่ผมไปถามพี่ผมเนี่ยไม่ถามใน เฟซบุ๊กนะครับแล้วมาใส่ในใต้คอมเมนต์แล้วกันเนาะสมมติใครแบบอยากรู้ว่าเสียทั้งหมดกี่คูปองเนี่ยก็สามารถเลื่อนไปที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวสมมติแบบว่าได้ข้อมูลมาเมื่อไรเนี่ยโดมจะคอมเมนต์แล้วกันเนาะโอเคครับสมมติคนเปิดเท่าไงใหม่นะมันจะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับระยะเวลาของกิจกรรมนะครับเริ่มวันแต่วันที่17เดือนนี้นะครับถึงวันที่2เดือนหน้าได้นะครับหรือเปล่าโอเคนะครับก็จะประมานี้สำหรับระยะเวลาของกิจกรรมนะครับสมมติคนต้องการที่ทํากิจกรรมเนี่ยก็กดเข้าไปแบบนี้ได้เลยนะครับ โดยรูปแบบของกิจกรรมนี้นะครับก็จะไม่ได้ยากอะไรนะครับจะเป็นแค่การสุ่มเฉยน,นะครับโดยสมมติคุณต้องการสุ่มจนเหมาตู้เนี่ยจะต้องสุ่มทั้งหมด14ครั้งนั่นเองนะครับโดยของรางวัลเนี่ยก็จะมีตามนี้เลยนะพวกดอกไม้เอฟเฟกต์สกิลอะไรพวกเอฟเฟกต์การฆ่าอิมูโงโยโมจินะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับโดยสมมติคุณถ้าคุณมีทีมช่วยเหลือนะครับคุณจะสามารถลดการสุ่มมันปิดปิดช่องไปได้ช่องหนึ่งนะครับนี่ไงสมมติเขาบอกว่าสมมติคุณมีสกินของเอ่อเป็นเยนา หรือว่าสกินของเซเลสเชียหรือว่าสกินของเตียวเซียนที่เป็นสกินเวฟอะ่ะคุณจะสามารถปิดการสุ่มได้หนึ่งช่องนะครับนี่ก็จะประมาณนี้นะครับเรื่องของรางวัลเนี่ยก็จะมีบอกทั้งหมดเลยนะครับส่วนโอกาสออกเนี่ยจะอยู่ที่ครั้งที่ส3จะอยู่ที่16.7 1 16, กจุดเสเปส่วนครั้งที่ส4เนี่ยจะเป็นโอกาสออกอยู่ที่ร้อยเปอร์เซ็นตะ์ครับเดี๋ยวผมสุ่มให้ดูทีหนึ่งแล้วกันเนาะเผื่อได้แบบคัมปีกันสูงอะไรพวกนี้นะครับผมมามาเฮ้ย เฮียวิลกูดห้าคูปองได้กนมีกันสูงว่วะแจวฮะผมต้องการสะสมองม,มีกันสูงอยู่พอดีเลยนะครับผมแล้วก็มีพวกมินิฮาร์ดด้วยนะนะครับที่จะคุ้มคุ้มสำหรับคนที่าสะาสมมินิฮาร์ดเนี่ยอาจจะชอบเป็นพิเศษนะครับเพราะาากิจกรรมนี้เนี่ยได้มินิฮาร์ดด้วยนะครับก็ถามว่ามินิฮาร์ดเอาไปทําอะไรได้นะครับเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับส่วนที่น่าสานใจก็จะมีพวกอิมเมจิเอฟเฟกต์วิ่งนะครับเอฟเฟกต์ฆ่านะครับส่วนเอฟเฟกต์วาไม่มีนะอืม ก็จะประมาณนี้แล้วก็มีพวกมินิฮาร์ดนะครับโอเคเดี๋ยวสถา่ามินิฮาร์ดนะครับเอาไปทำอะไรได้นะครับไปที่ร้านค้าครับร้านค้าแล้วก็ไปที่ร้านค้าแลกเปลี่ยนนะครับนี่วาเลนไทน์นะครับโดยมินิฮาร์ดสามารถแลกได้ถึงวันที่2เดือนหน้านะแล้วก็จะมีพวกสกินนะครับโชคจะเสี่อมจะได้ไปสกินของแจสเ์เลเวอร์นะครับนี่ตามนี้เลยนะครับผมนี่ตามนี้เลยนะครับ ก็ประมาณน,นี้นะครับสําหรับกิจกรรมนี้นะครับโอ้เสียงสัน่นนิดหน่อยต้องขออภัยด้วยนะครับหรือว่าถ้าสมมติใครเนี่ยมีข้อมูลนะครับว่าสุ่มไปะทั้งหมดเสียแล้วสุมส่มแล้วเสียทั้งหมดกี่คูป,ปองเนี่ยก็สามารถแชร์กันได้นะครับต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆนะครับที่บอกสำหรับคนที่บอกนะสำหรับนี้เนี่ยถ้าสมมติคลิปไม่ถึงแปดนาทีเดี๋ยวหาอะไรมาใส่แล้วกันเนะาะสำหรับนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับไปเจอกันวันเพลนที่สองนะครับด้วยขอแต่ก่อนจะจากกันไปนะครับขออนุญาตเดี๋ยวสกินเวฟ เดี๋ยวเอาสกินเวฟให้ดูแล้วกันสกินเวฟของเลนา่าโอเคไปเดี๋ยวไปดูสกินกันเลย let's go <S และนี่นะครับก็คือสกิน a v e oscillator อ, <c oughs> อาจว่าอะไรวะออาจไม่ทันนะครับโดยรูปแบบของอุนนีจะเป็นว่าสกินคอลเลคชันนะครับเป็นสีสาวงเกิลกรุ๊ปด้วยฮะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับผมสวยงามไหมนะสวยงามไหมนี่สกินเลน่านะ คนที่มีในเซิร์ฟเนี่ยดูเหมือนจะไม่ค่อยเยอะนะครับไม่ค่อยเห็นมีคนเล่นสกินนี้เท่าไหร่นะครับอันนี้เวฟเอ็กซ์ตีธรรมดานะครับสกินหนึ่งนะครับ Shining Light <c oughs> ต่ต้ขอบอกตรงๆนะครับว่าลีนาแพทนี้เนี่ยเป็นที่นิยมมาโอ้สกิลสอง i n รนิ g งไลทนะฮะอันดีเป็นสกิลน,นะครับ unpredictableunpredictable น้องหมอกแท็กนะครับอันนี้เป็นร่างวิศาร้ายนะครับ fox trot นี่สบัดหางหนึ่งทีนี้แล้วก็มีสกิลสอนครับล e ฟออตเตอร์ฟลอกนะครับ,รบปล่อยบอลเก่งกี่โอ้มีมี <laughs> มีหน้านี้ด้วยแล้วโอ้โหสวยอยู่นะสนับสกินนี้นะน่าจะมีเอฟเฟกต์หวานะอืมนี่แปลงร่างกับคืนนะครับสวยอยู่นะบอกแล้วว่าลีแน่หน้าแพทนี้มาแรงเลยนะครับอันนี้เอฟเฟกต์หวากลับนะนี่อุ้ยโห้สวยจริงๆนะครับ ก็จะมานี้สำหรับสกินนี้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์งใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสหรับวันนี้ต้องขอตลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันวันเพลญเดสิบบ๊ายบายครับเจอกันนะบ๊ายบายเก่งอ่อนเพราะเขาเก่งก่าผมนะครับปักปักปักปกปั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 กกปักปักปักมกปักปัักปกกปัปเกมกกั ที S <S <it> ส่สำคัญคือกิจกรรมนี้จะต้องไอ้ไอ้โมดหนึ่งเนี่ยถ้าเรากดเลนได้พยายามลัดคีไปได้นี่ไงหลอดไปพนุ่มถ้าเนี่ยพยายามพยายามวิ่งเดินเข้าไปเลยครับพยายามว่าพยายามเข้าไปเลย มาก็โดนนะเนาะอืมดูดิตัวเแพรทางจัดครับหลอมเกมนี้นี่ครับเรียกได้ว่าได้เปรียบแบนเนี่ยถือเป็นตัวหนึ่งที่แบบว่าเดี๋ยวผมทําคลิปแยกเลยนะว่าไอ้มดหนึ่งๆเนี่ยตัวในฮีนโร่ตัวไหนนะครับน่าเล่นมากๆนะครับก็จะมีไม่กี่ตัวหรอกครับส่วนใหญ่ในตะกอน,นฟอร์เรนก็จะได้รับความนิยมมากๆแต่พอดีว่ามันเพราะว่ามันตะกอนมันถึงป้อมไหนครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยฟอร์เรนเรียกได้ว่าดอปแล้วนะเพราะว่าฮีโร่ที่มี ที่มีแบบว่าต้นเกมที่แผ่วพาวเนี่ยก็จะน่าเล่นมากขึ้นนะครับอย่างเช่นแหวนเนี่ยก็เป็นตัวเลือกหนึ่งนะมี CC ครบแล้วก็ต้นเกมจัดจานมากนะครับใครจะมาเถียงเขาเนี่ยยากเกินยากเกินเหลือเกินนะครับเขายอมแล้วอะ่ะเขารู้ว่าเขาสู้ไม่ได <c oughs> ข้ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับผู้ผประมาณนี้ประมาณนี้โอเค just just go ตัวเข้าไปรทางแบบว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ก็ต้องอาศัยหมดเนี่ยคือต้อง1เลยต้องอาศัยดวง2เลือกฮีโร่ที่ต้นเกมเก่งนะครับถ้าเล่เกมเก่งเนี่ยก็จะยากนิดหนึ่งเพราะต้องบางทีเจอตัวต้นเกมเก่งเนี่ยแม่งสู้ไม่ไหวนะครับ2อ,อย่างนี้แหละเลือกตัวแล้วก็3เลือกตัวที่ค่อนข้างที่จะโกงนิดหนึ่งคนระับอย่างเช่นแวนนี่ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งนะพอต้นเกมกดได้กระจุยครับ ก็จะวันนี้สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยถ้าลดคลิปนี้ไม่ถึง8นาทีผมจะหาอะไรมาใส่ครบ8นาทีแล้วกันเนาะโอเคสำหรับนี้ต้องขอตลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันบ๊ายบายครับเจอกันนะบ๊ายบายจู่